วันนี้นายเอกนะครับได้มีโอกาสมาที่เชียงรายนะครับ ก็มาติดตั้งงานให้กับพี่ยุทธนะฮะ ก็เป็น Pajero Sport สองพันยี่สิบ คันนี้เลยนะครับ บ้านพี่ยุทธอยู่แถววัดร่องเสือเต้น ก็เลยแวะให้มาถ่าย รูปสักหน่อย จริงนายเอกเคยมาแล้วนะครับ วัดร่องเสือเต้นนี้ เป็นวัดที่สวยว่าเอกเป็นคนชอบสีน้ำเงิน ชอบมากวัดร่องเสือเต้น ปีที่แล้วมาฝนตก นี่ปีนี้ สวย นี่ครับ พระเอกของเราวันนี้นะฮะ Pajero Sport สองพันยี่สิบ ก็พี่ยุทธออกค่าใช้จ่ายค่าเดินทางให้นะครับ เราก็ได้บินมาเชียงรายนะครับ นี่พี่ยุทธบอกขอเข้าซีนหน่อย นี่ครับพี่ยุทธพระเอกของเรานะครับ ลูกค้า ลูกค้าของเรา โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านพี่ยุทธกันต่อนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งอุปกรณ์กัน สวยงามจริงๆ วัดร่องเสือเต้น ก็ลูกค้าพี่ยุทธนะครับ มีความประสงค์ที่อยากให้มาติดตั้งอุปกรณ์ให้ใน Pajero Sport สองพันยี่สิบ ซึ่งพี่ยุทธให้ความไว้วางใจนะครับ ไม่เคยเจอกันเลยคุยกันในไลน์ ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้นะครับ บินมา book วันที่หนึ่งนี้ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราทำอะไรกันก็มาติดตั้งเรื่องของชุดอัปเกรด Android TV ปลดล็อกจอนะครับ ใน Pajero สองพันยี่สิบ โดยใช้จอเดิมเพิ่มระบบ Entertainment นะฮะ พอเสร็จแล้วไปดูกันครับ นี่บ้านพิยุทธนะฮะ อากาศที่เชียงรายตอนนี้กำลังดีเลยนะครับมิตซูพันล้าน Pajero Sport สองพันยี่สิบ โอเค ตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้จอเพดาน ภาพก็ออกเช่นกัน ระบบกล้องทุกอย่างนะฮะ ใช้งานได้ตามเดิม การใช้อินเทอร์เน็ตก็แค่แชร์ hotspot จากมือถือนะครับ ออกมาให้ตัวกล่องใช้งาน ทุกครั้งที่เราเปิดอินเทอร์เน็ต มันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ หน้าจอเมนู home แบบนี้นะครับ กล่องเป็น ซี พี ยู หนึ่งจุดเก้า แรม สี่ นะครับ ROM หกจุดสี่ สีสันหน้าจอแอปพลิเคชันสวยงาม โอเค เรามาดูกันนะครับ มี Netflix Play Store เล่นได้นะฮะ ก็ control ผ่าน Air Mouse แบบนี้ นูทีวีดูรายการสด ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ พวกนี้มันใช้อินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตในพื้นที่นั้นๆด้วยนะฮะ วัยรุ่นยกพวกถล่มกันย่านราชบูรณะ เออ นะครับหยุด หยุดขอ หยุดสตาร์ทรถเลยนะครับเดี๋ยวเราสักครู่ กล่องกำลังบูตใหม่นะครับพี่ยุทธกลัวร้อน กลัวผมร้อนนะ โอเคนะครับนี่กล่องบูตมาแล้วนะทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องขึ้นมา ระบบก็จะบูตขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็รอการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสักครู่ มาแล้วนะฮะ โอเคปึ๊บ ดูรายการสดผ่านแอปพลิเคชัน New ที วี ผู้โดยสารตอนหลังนะครับแถวสองแถวสามแถวไหนก็ได้ครับนั่งได้หมดเลย ดิจิตอลทีวีครับช่องสาม
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า
นี่
อนุทินสั่งทางจังหวัดให้ดำเนินคดีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลักลอบเข้าเมืองเอาแบบให้ถึงที่สุด ขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่ามีคนไทยที่ลักลอบเข้ามา
รับชมได้เลยนะฮะ เปลี่ยนช่องก็ง่ายๆนะครับกด back แล้วก็มาเปลี่ยนช่องที่ดู
ไปเรื่องอะไรรู้ไหมไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเอาไว้หรือเปล่าผลงานก็เลยออกมาปังขนาดนี้อ่ะพี่เบลค่ะ
อืม นะฮะ ระบบนี้นะครับอยู่ที่ไหนก็ดูได้รับชมได้เลย
ลองถอยดูนะครับ
ไปมูที่ไหนบอกมาสิ
ครับ เข้าเกียร์ถอยนะฮะ จอด้านหน้าก็จะเข้าโหมดกล้องถอยไปครับ
ไม่มีเลยไม่มีเวลาเลยค่ะทำงานทุกวันโอ้โหดูหน้าคนดูแลตาโหลมาก
จอเพดาน ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะฮะ
ไม่มีค่ะมีแต่แค่ก่อนที่จะเป็นรอบพรีเมียร์เนี่ยแหละเขาก็อ่ะลองลองคิดในใจดูซิว่าจะเท่าไหร่เบลก็แค่แบบ
เสียงก็ยังออก ตัดกลับมาก็ใช้งานได้ต่อเนื่องครับ ระบบ
ยอดเยี่ยมมากครับ
หลับตาแล้วก็อืมขอสักเท่านี้ละกัน
ระบบอ่านี่ หยุดยกนิ้วโป้งให้นะครับ
ตอนแรกจะห้าสิบแต่เขาบอกอะไรห้า
สองนิ้วเลยครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ยุทธ
สิบอะไรเราก็ไม่ได้โฟกัสว่าขออะไรด้วย
บินมาเชียงรายให้นะครับพี่ยุทธบอกไม่กล้าให้ที่ร้านที่นี่ทำกลัวนะครับ กลัวร้านไม่ไม่ชำนาญนะฮะ ก็ YouTube เราเป็น YouTube ไม่มีโฆษณา คันนี้เป็นรถรับรถครอบครัวจริงๆนะครับเดินทางรับส่งเด็กด้วยก็เพิ่มความเพลิดเพลินกันไป เราดูพี่หม่ำก่อน อ่ะพี่ยุทธกดกล้องรอบคันหน่อยครับ นะฮะจอหน้าเป็นระบบกล้อง จอเพดานก็ยังเล่นอยู่แบบนี้นะครับ อ่ะเปลี่ยนระบบเลยครับพี่ยุทธ เพราะฉะนั้นรถเคลื่อนที่นะครับจอภาพก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะใส่กล่องปลดล็อกที่เป็นแคนบัสระบบทุกอย่างใช้งานได้ตามเดิม
เฉยๆไม่เห็นต้องใช้มือใช้อะไรเลย
เอาไปเลยนะครับ
น้องก็จะมาคุยกับเรา
นี่ควบคุมรีโมทใครถือรีโมทก็เป็นผู้
แบบนี้ค่ะ
ชี้นำนะครับอยากดูอะไรก็ดูได้เลยค้นหาก็ง่ายๆครับกด ค้นหา แล้วก็พูดที่ตลกหกฉาก แล้วก็แค่พูดที่ตัว Air Mouse นะฮะมันก็จะค้นหาให้เลย สนใจติดตั้งนะครับระบบนี้นะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เดินทางเนี่ยจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับไปได้ไม่ต้องฟังแต่เพลง อ่าแล้วก็ตัว dongle ที่แถมให้มาเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับใส่ระบบนี้เข้าไปอัปเกรดในระบบจอเดิมเนี่ย ก็ใช้งานได้สบายๆครับสนใจติดตั้งติดต่อนายเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับขอบคุณพี่ยุทธครับที่มอบโอกาสดีๆนะครับ ให้บินขึ้นมาทำรถให้ที่เชียงรายนะครับ ขอบคุณครับ พี่ยุทธครับ
ครับ
หม่ำมีเมียน้อยที่นี่ไหมครับ <laughs> มีพวกพวกกันถามฝากถาม
เดี๋ยวเราไปบ้านพี่หม่ำกันเลยนะครับ
โอ้โหแล้วมีด้วย <laughs> โอเคโอเคครับขอบคุณครับ